วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ร่วมบุญในการถวายสังฆทาน ณ วัดจันทารามท่าซุง ทั้งหมด หนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่บาท แบ่งเป็นถวายสังฆทานชุดละ สองพัน บาทจำนวน ห้า ชุด ถวายสังฆทานชุดละ หนึ่งพัน บาทจำนวน หนึ่ง ชุด ถวายสังฆทานชุดละ ห้าร้อย บาทจำนวน สี่ ชุด ถวายสังฆทานชุดละ หนึ่งร้อย บาทจำนวน ห้าสิบหก ชุด ก็ขอโมทนากับทุกท่านที่ร่วมบุญกันมานะสาธุจ้า สาธุจ้าขอโชคดีมีสุขนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจ้าคล่องตัวแข็งแรงร่ำรวยจ้า ปรารถนาสมหวังทุกประการนะ ห้าชุดหนึ่งสี่ สาธุหนึ่ง สาธุสอง สาธุสาม สาธุสี่ สาธุห้าจ้าขอให้โชคดีมีสุขนะปรารถนาสมหวังทุกประการจ้า สาธุหนึ่งสาธุสอง สาธุสาม สาธุสี่ สาธุห้าจะขอให้คล่องตัวแข็งแรงร่ำรวยนะ สาธุหนึ่งจ้าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจ้า สี่สาธุหนึ่ง สาธุสอง สาธุสาม สาธุสี่ขอให้บุญรักษาเทวดาเจ้าหลวงพ่อคุ้มครองนะ ห้าสิบหก สาธุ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 ส ธุสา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 ธุจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขจ้า สาธุให้มีปัญญามากๆนะเข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยฉับพลันจ้า ถวายพรก็ได้จ้าสาธุขอโชคดีมีสุขนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเจ้าครอบครัวแข็งแรงร่ำรวยนะ แคล้วคลาดปลอดภัยจ้า ก็ขอเชิญทุกท่านรับพรพร้อมกันนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังขอทุกท่านจงมีความสุขมากนะปรารถนาสมหวังทุกการจะรวยรวยรวยกันทุกท่านทุกคนนะขอให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ